ดาบตำรวจท่านนี้นะคะ ก็ใช้เวลาหลังเลิกงานค่ะ ไปปิ้งไก่ขายริมถนนไม้ละ 10 บาทเองนะคะ ซึ่งใช้ไก่วันละถึง 40 กิโลกรัมขายหมดทุกวันค่ะ ดาบตำรวจสุทธิพันธ์อินตาอายุ 47 ปีค่ะ ท่านเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ ก็ใช้เวลาหลังเลิกงานนะคะ มาเปิดร้านขายไก่ย่างกับภรรยาที่ริมถนนเลียบแม่น้ำปิง ฝั่งตะวันตก บริเวณบ้านดอนชัยป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่ เลยทางข้ามสะพานวัดเกาะกลางไปประมาณ 50 เมตร โดยขายเพียงไม้ละ 10 บาท รสชาติก็อร่อยเข้มข้นมีส่วนผสมนะคะ ทั้งพริกไทยดำด้วย ที่ขายที่เห็นก็จะมีทั้งปีกไก่สะโพกไก่โครงไก่ โดยจะใช้ไก่ 40 กิโลกรัมต่อวันค่ะ และยังมีลูกค้านะคะที่โทรมาสั่งจองล่วงหน้า มารอซื้อหน้าร้าน บางวันปิ้งไม่ทันนะคะ ลูกค้าต้องมาช่วยปิ้งย่างกันเองค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็จะซื้อคนละ 3-5 ไม้ บางคนก็เหมาค่ะ 20 ไม้ก็มี บางคนบอกว่าไม่ทันใจ เดี๋ยวเอากลับไปปิ้งที่บ้านเองก็มี
โอ้โหแสดงว่าขายดีสุดๆนะครับ ดูจากภาพแล้วนอกจากไก่ย่างแล้วนะ มีส้มตำด้วยครับ ก็บอกว่าที่นี่รสแซ่บครับ มีปลาร้าสูตรปรุงเอง เอาใจแฟนพันธุ์แท้ แล้วก็คนที่ชอบปลาร้าเลยนะครับ ทำตามใจลูกค้าเลยครับ ถุงละ 35 บาทเท่านั้น ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ไม่ทราบนะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นดาบตำรวจนะ
ค่ะ
ส่วนคนที่รู้จักก็คิดว่าอาจจะปลอมตัวมาสืบราชการลับหรือเปล่าแบบนี้ แต่ว่าท่านดาบตำรวจสุทธิพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ได้มาสืบจับใครทั้งนั้นนะมาขายจริงๆนะ ซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นตำรวจฝ่ายสืบสวนปราบปรามมานานกว่า 20 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ย้ายมาทำหน้าที่ 10 เวรเนื่องจากมีอายุมากขึ้นนะ
นี่เป็นพระเอกละครเลยนะ
เป็นพระเอกละครนะ
ปลอมตัวมาปิ้งไก่ซึ่งทางดาบตำรวจสุทธิพันธ์ค่ะ
ครับ
ก็บอกว่าได้สูตรไก่ย่างแดงเนี่ยมาจากน้าเขยนะคะ ก็เคยไปช่วยน้าเขยขายตั้งแต่วัยรุ่น เคยช่วยแบบเพื่อเป็นค่าเล่าเรียนเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนจนทำให้รู้สูตรอาหารหลายอย่าง ทั้งอาหารจีน อาหารฝรั่ง ส่วนที่ขายราคาไม้ละ 10 บาทก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันค่ะ ลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะคะ
ครับ